สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนของกลุ่มบูรณาการกลุ่มที่3นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ trick ของคอมประมาณ2 trick นะครับ trick แรกเป็นคีย์ลัดที่สามารถใช้แทนปุ่มคลิกขวาของเมาส์ได้นะครับ เนี่ยประมาณนี้ อย่างแรกเราต้องกดที่ไฟล์ก่อนนะครับ หรือจะกดไฟล์หรือเลือกไฟล์อย่างนี้ก็ได้นะครับ ต่อไปกด Shift F10 นะครับ เพื่อเป็นการกดเหมือนคลิกขวาที่ไฟล์ไอคอนนะครับ เราก็สามารถทำตามได้เหมือนไฟล์ เราก็สามารถทำได้เหมือนการคลิกขวาที่ไอคอนธรรมดานะครับ ต่อไป trick ที่2นะครับ คือการลบโดยไม่ต้อง ให้ มันไปที่ bin หรือถังขยะนะครับ คือการกด delete กับ นะครับ shift นะครับ กดพร้อมกัน มันจะขึ้นนะครับ แบบนี้เลย กด enter เพื่อเป็นการลบนะครับ กลุ่ม3ของเราก็ขอทำการจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ